สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์แมวเก้าชีวิตกันเหมือนเดิมครับวันนี้ครับผมก็จะเอาใจครับนะสายสำหรับคนที่ชอบเล่นบอลรองกันนะครับนะวันนี้ครับผมจะมาแจกสูตรบอลรองกันนะครับตอนนี้ครับในกลุ่มนะมีทีเด็ดให้ทุกวันนะครับนำมาสดเล่นกันทุกคู่นะครับการันตีความแม่นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะสูตรนี้ครับนะใช้ได้จริงนะครับสำหรับคนชอบบอลรองครับสูตรนี้ผมใช้เป็นประจำทุกวันนะครับนะวันนี้ก็จะมาบอกกล่าวกันนะครับนะอยากให้ทุกคนนะครับได้ค่าข้าวค่ากาแฟกันนะครับสูตรนี้นะครับเอาไปใช้ได้ทุกเว็บนะครับนะฟังผมคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยครับ ตอนนี้ครับในกลุ่มนะครับมีบอลสดให้ทุกวันนะครับ และมีบอลสเต็ปสามนะครับแล้วก็บอลเต็งกันด้วยครับตอนนี้ครับนะพิเศษนะครับใครที่ชอบสาย ฟุตบอลนะครับนะสเต็ปสามสเต็ปสี่ครับนะตอนนี้ผมแจกสูตรฟุตบอลอยู่นะครับนะเป็นสูตรบอลสเต็ปนะครับสำหรับใครที่สนใจครับนะก็สามารถ add เข้ามาหาผมได้เลยครับผมการันตีความแม่นครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะตามผมทุกวันนะครับผมบอกเลยครับได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับนะอยากให้ทุกคนนะครับมีค่าข้าวค่ากาแฟกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนครับที่สนใจครับนะสูตรบอลสเต็ปสามกันนะครับก็สามารถ add เข้ามาได้เลยครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง LINE แอดไว้ด้านล่างครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับเป็น แอท ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับนะแล้วก็พร้อมมารับสูตรสเต็ปสามกันได้เลยนะครับก่อนจะมาฟังสูตรกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังสูตรกันครับสูตรหลักๆนะครับนะก็จะมีใช้อยู่ประมาณ สองสาม อย่างนะครับอย่างแรกที่เราหยิบมาครับคือพยายามเน้นนะครับให้เป็นบอลในบ้านของตัวเองครับแล้วเป็นรองนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับนะดูสถิติในการเล่น head to head ของทั้งคู่ครับ เสร็จแล้วครับนะแล้วก็มาดูครับผลงานนะครับนะสองนัดหลังสุดนะครับของแต่ละทีมครับแล้วก็ผลงานนะครับสองนัดหลังสุดในบ้านของตัวเองก็เกมเยือนนะครับหรือจะเป็นบอลนะครับที่หนีการตกชั้นนะแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองครับมันจะเป็นภาษีนะครับในการที่จะได้ครับนะสูงนะครับเพราะเล่นในบ้านตัวเองครับกำลังใจเสียงเชียร์ครับแล้วก็บอลหนีตายครับนะก็สู้แลกครับไม่มีกลัวกันอยู่แล้วครับนะนี่คือหนึ่งอย่างแรกครับนะที่เราไว้ใช้ครับ อย่างที่สองครับนะเราก็มาดูทางด้านราคาครับนะเราควรจะเฝ้านะครับสมมติบอลเตะอยู่ที่เที่ยงคืนนะครับเราก็ดูครับนะตั้งแต่หกโมงเย็นครับว่าราคาการไหลครับของราคาน้ำเป็นอย่างไรครับนะไหลขึ้นหรือไหลลงนะครับเราก็ตามเช็คนะครับ ส่วนตัวผมนะครับนะราคาน้ำนะครับบอลรองนะครับควรจะอยู่ในช่วง หนึ่งจุดแปด นะครับถึง หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นเรทที่ดีที่สุดนะครับนะในการที่แต่เว็บครับในโอกาสที่จะได้สูงนะครับที่โต๊ะจะจ่ายเรานะครับ แล้วพยายามนะครับเลือกคู่บอลนะที่โดนต่อในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกนะครับนะ ส่วนอย่างที่สามครับที่เราต้องควรดูครับคืออันดับตารางคะแนนนะครับเราก็มาดูครับของฝั่งเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนนะครับว่าสามารถทำประตูครับในฤดูกาลนี้ได้เท่าไหร่แล้วก็เสียที่เท่าไหร่ครับแล้วก็ดูว่าอันดับคะแนนนะครับในการที่จะหนีตายประมาณไหนครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนะครับผมจะยกตัวอย่างมาให้ครับคือบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนะมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับเราควรจะเลือกทีมที่อันดับที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับที่เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็เป็นรองนะครับและอย่างที่สี่ครับคือเข้าไปดูหน้าเว็บครับนะเรามาดูว่าทายสกอร์ครับว่าที่จะจบในคู่นี้ครับจบที่สกอร์เท่าไหร่ควบคู่กันไปด้วยครับอันนี้ครับผมก็จะหยิบมาครับที่ยกตัวอย่างหนึ่งคู่คือคู่ฮอตแฮมฮอตสเปอร์ครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ก็ทางแมนซิตี้ครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่ง ลูกนะครับแล้วมาดูครับตรงที่ผมวงไว้สีแดงนะครับนะว่าเว็บนะครับทายว่าคู่นี้น่าจะจบในสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับอยู่ที่ เจ็ด เท่าครับจบที่แมนซิตี้ชนะ สองหนึ่ง อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ เท่าครับแล้วก็แมนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง อยู่ที่ สิบเอ็ด เท่านะครับนะที่ผมวงไว้สีแดงนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับหน้าที่สกอร์จะจบลงครับควรอยู่ในช่วงระหว่าง ห้า เท่าถึง สิบ เท่าครับไม่ควรเกินนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงราคาครับที่โอกาสที่จะได้ครับนะมีเปอร์เซ็นต์สูงครับอันนี้คือประสบการณ์จากผมครับนะที่ผมจะบอกในการคัดคู่บอลรองของผมนะครับ คู่สเปอร์ครับพบกับแมนซีครับก็เป็นคู่ที่ตรงกับสูตรผมพอดีครับวันนี้ครับผมจะกดลองนะครับนะไปที่หนึ่งลูกที่ฮอตแนมฮอตสเปอร์ครับ เอาครับผมใส่ไปแล้วนะครับนะที่ สองหมื่น ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสูตรที่ผมไว้ใช้คำนวณครับใช้ได้จริงหรือเปล่าครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมมาสรุปผลให้ดูนะครับสำหรับใครครับนะที่อยากได้สูตรสเต็ปสามนะครับก็สามารถเข้ามาในกลุ่มได้เลยครับผมจะบอกแบบฉบับเต็มเลยครับนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ